สวัสดีครับ ผมใหญ่จาก แฟร์ดีเน็ตเวิร์ค นะครับ เดี๋ยววิดีโอนี้จะมาตอบคำถามกันนะ มีเพื่อนๆถามมาบอกว่า เอ๊ะ เราขายแต่พรบกับประกันรถเหรอ ไม่ใช่นะครับ เรามีในส่วนของตัวประกัน non motor ด้วยนะ ประกัน non motor คืออะไรนะครับ ก็เป็นทุกอย่างที่ไม่ใช่รถ <laughs> ประกันอัคคีภัย ประกันการเดินทางนะครับ ประกันอุบัติเหตุ ประกันสุขภาพก็มีขายนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะว่าอยู่ตรงไหนนะครับ ใครที่สมัคร แฟร์ดีเน็ตเวิร์ค แล้วนะครับ ก็เข้ามาตรงนี้ได้เลยนะครับ สแกนเข้ามาตรงนี้ได้เลย หรือว่าเข้ามาจาก เจ็ดสองสี่ ก็อยู่ตรงนี้นะครับ ใครที่ยังไม่ได้สมัครสมัครฟรีนะครับ แล้วก็สามารถสร้างรายได้ได้นะครับ อันนี้ แฟร์ดีเน็ตเวิร์ค นะครับ ก็กดตรงนี้ได้เลยนะครับ ใครที่สมัครแล้วเนี่ยก็จะขึ้นในส่วนของตัวหน้า แฟร์ดี ขึ้นมานะ จากนั้นนะครับให้เราไปเลือกนะครับในส่วนของตัวแพ็กเกจนะครับที่เป็นมอเตอร์นะครับ นี่ไฟล์แคมเปญนะครับ กดไปตรงนี้เลยนะครับ จากนั้นนะครับก็จะมีในส่วนของตัวมอเตอร์กับ non motor นะครับ ก็ให้เราไปเลือก non motor นะครับ แบบนี้ พอคลิกที่ non motor แล้วนะครับ ก็จะมีในส่วนของตัวประกันอุบัติเหตุ ประกันการเดินทาง ประกันอัคคีภัยนะครับ ประกันธุรกิจรายย่อยนะครับ เบ็ดเตล็ดทั่วไปคืออะไรนะครับ ลองเข้าไปดูนะ ก็มีประกันกอล์ฟนะครับ ไข้เลือดออก ประกันโดรนนะครับ ร้านทอง สัตว์เลี้ยง พวกนี้มีหมดเลยนะครับ มีหลายอย่างเลยนะ ไข้เลือดออกตอนนี้ก็น่าจะระบาดอยู่หรือเปล่า <laughs> แล้วก็นี่ครับประกันสุขภาพนะ มีให้เลือกเต็มไปหมดเลยนะครับ แบบนี้นะ ใครที่แบบว่าอยากหาอย่างอื่นขายดูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขนส่งนะภายในประเทศหรือว่าสินค้าทางทะเลนะครับ แบบนี้นะ ก็มีด้วยนะครับ เข้าไปดูรายละเอียดได้เลยนะ โอเคสำหรับวิดีโอนี้นะครับ เรียบร้อยแล้ว ใครที่มีคำถามเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถทักมาได้เลยนะ หรือว่าจะกดสมัครสมาชิกไว้ก็ได้นะครับ อ๋อมีคำถามสามารถสอบถามได้เลยนะครับ นอกจาก non motor แล้วก็มอเตอร์เนี่ยก็สองอย่างนี้ก็เยอะแล้วนะครับ โอเคสำหรับวิดีโอนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ พบกันในวิดีโอต่อไป สวัสดีครับ